มาแล้วครับมาแล้วครับใช่ไหมใช่ไหม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะผมเจหลานยายครับผมวันนี้ก็มาตกปลานะครับผมซึ่งสถานที่ที่เราจะตกปลาในวันนี้ก็จะเป็นเอ่อ นี่ก็เป็นประตูระบายน้ำบ้านท่าโลงนะครับก็ วันนี้นะครับผมมีข้อสงสัยก็คือ ตอนปกติที่มาตกที่เนี่ยก็คือใช้เหยื่อเหม็นของสูตรน้าต้นใช่ไหมครับ แล้ววันเนี้ยผมจะมาใช้เนี่ย นี่เลยขนมปังนะครับเพียวๆอย่างเดียวนะครับโดยไม่ใส่แบบผสมหัวเชื้ออะไรเลยนะครับปลามันจะกินไหมครับกับน้ำไหลแรงๆอย่างนี้ครับ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับผมไป นี่ครับคันเบ็ดคันเดียวคันหมันผมนั่นเองแล้วก็ หอมหวานน่ารับประทาน นี่นะครับผมกับหมายนี้ จะได้หรือเปล่า ประเด็นคือตรงนี้ครับน้ำไหลแรงมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองหย่อนดูก่อนนะครับถ้ามันไม่ละลายไว้ ก็เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันดีก็เดี๋ยวจะหย่อนเรื่อยๆแต่ถ้ามันยังไม่ดีครับเดี๋ยวผมก็จะขยับไปไปตกที่อื่นนะครับ ไป ลอง นี่ครับ ฉีก ฉีกประมาณนี้นะครับผม นะครับตัวเบ็ด จินุเบอร์หนึ่ง แล้วก็ตะกั่ว สามกรัมมั้งเนี่ยสามสามหรือสี่กรัมแล้วก็ลูกปัดนะครับแล้วก็ประมาณนี้ เกี่ยวไม่เป็นเหมือนกันนะครับแต่ผมจะลองดูวิธี บีบครึ่ง ก็ บีบบนนะครับ ไปดูจากในเว็บมา มาลองดูกันครับผม ไม่ได้ เดี๋ยวคงต้องย้ายที่ครับ คือน้ำไหลแรงมากนะครับโหตะกั่วผมไม่นิ่งเลยสงสัยมันตะกั่วเล็กไปนะครับตะกั่วเนี่ยประมาณสามหรือสี่กรัมนี่แหละผมเอามาเล่นเท็กซัสแล้วก็ <laughs> เหลือก็เลยมาใช้ก็เดี๋ยวจะไปลงแถวๆปลายเนี่ยครับ นี่ข้างๆที่ผมเคยตกนะครับมันจะเป็นยังไงไป ตอนนี้นะครับขยับมาจากจุดเดิมไม่ไกลมากนะก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันครับผมโหแต่ตรงนู้นนี่น้ำเอาเรื่องเลย
หรือเพิ่งตก
มาครับผม
กินดีไหม
เพิ่งตกพี่
โอ้โห
ไม้แรกเลยครับ พี่ได้มาตกแถวนี้ปะ
ยังเลยเห็นผ่านไปผ่านมาไม่เห็นมีใครมาตก
ก่อนที่น้ำจะมาผมมาตกอยู่นะ
ไม่เจอนะ
แต่ว่ามันมีปลาปลาน้อยอ่ะ
แน่เฮ้ย ติดแล้วติดยาหรือติดปลา
น่าจะติดหินนะครับ
เออ
ผมจะขยับครับ มาแล้วน้ำมาอยู่นี่นานยังอ่ะ
เพิ่งมาอยู่เมื่อตอนปีใหม่เนี่ย
ครับก็มีนะเข้ามาทักทายนะครับผมก็เข้ามาคุยกันได้นะครับสนุกสนานกันไปนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ขยับหมายมาแถว อีกที่หนึ่งครับเพื่อมันจะมีตัวนะครับไป มาแล้วครับมาแล้วครับ สับไม่ติด หลังจากที่ตกมาได้สักพักครับก็เริ่มมีกินนะครับแต่ว่าผมวัดไม่ติด <laughs> สงสัยมันคงตัวเล็กไปนะครับเดี๋ยวก็ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่ามันจะมีโตให้ผมได้สับขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชมไหมครับ มาสักทีเถอะนะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เบ็ดปลายครับ พอนะครับหลังจากที่ <laughs> คือผมสับไม่โดนผมก็เลยสงสัยนะครับก็เลยลองโยนขนมปังนะครับเมื่อกี้ลงไปนะครับก็อย่างที่เห็น <laughs> ปลาน้อยเยอะมากนะครับก็น่าจะใช่นะครับเพราะว่า ปลาน้อยมันมาต่อนะครับก็จะน่าจะอยู่แถวๆนี้เยอะนะครับเบ็ดผมคงตัวใหญ่ไปนะครับก็เลยสับไม่โดนสับปุ๊บติดหินข้างล่างอีก นะครับก็เลยดึง แต่ดีที่มันไม่งอ วันนี้ครับก็มาลองตกปลาน้ำไหลด้วยขนมปังแล้วก็เบ็ดตัวเดียวนะครับก็สรุปมีปลานะครับแต่ว่าไม่เจอตัวใหญ่ มีปลากินก็สับไม่โดน แห้วนั่นเอง เอาเป็นว่านะครับถ้าคลิปนี้ <laughs> มันแห้วก็เดี๋ยวก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าท่านใดมีเทคนิคนะครับว่าอ่ะขนมปังเนี่ยมันต้องเกี่ยวยังไงหรือว่ามันต้องเกี่ยวเหยื่ออะไรนะครับกับหมายแบบนี้นะครับก็แนะนำมาในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมยินดีรับฟังแล้วก็จะนำมาทดลองใช้ดูนะครับเอาเป็นว่านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์และ subscribe ช่องเจหลานยายด้วยนะครับก็ลาไปแล้วผมสวัสดีครับ <laughs>